พอจะเล่าให้ฟังนิดหน่อยได้ไหมเกิดอะไรขึ้นยังไง
มัน ลูกป่วย
อืมลองเล่าลองเล่า
คลอดลูกด้วยมีลูกคนที่สอง แฟนก็ ไม่ค่อยจะดีอะค่ะคือแบบเขาห่วงกินเหล้าอะไรอย่างงี้มากกว่าที่จะห่วงเรา
อืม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 
หลายเรื่องก็เลย ไปเปิด เหมือนเขาจ้างไปเปิดบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันผิดแต่ว่าเราก็ได้เงินมา
บัญชีม้าเหรอ
ใช่
แล้วเราก็ได้เงินค่าจ้างมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อืม แล้ว แล้วพอมันมีเงินมาผ่านบัญชีเราอย่างเงี้ยเราก็โดนตรวจสอบ ย้อนกลับมาเหรอหรือยังไง
มันที่นี่ มันมียอดโกง10,000แต่ว่าเจ้าทุกข์เขาจะเอาเงินก้อนคือหนูไม่มีให้10,000
อืม
ก็เลยโดนฟ้องเลย
โดนฟ้อง
คือเลิกกันกับทางพ่อของลูกด้วยไปหลายๆอย่าง
อ๋อแล้วลูกอายุเท่าไรเนี่ย
คนโต5ขวบคนเล็ก3ขวบค่ะ ทางพ่อเขาเอาไปคนหนึ่งเหมือนแยกลูกอะค่ะ ทางเราก็อยู่กับแม่หนูคนหนึ่ง
ทำไมถึงเสียงสั่นรู้สึกอยู่อะไรอยู่ตอนนี้
จะร้อง
จะร้องทำไมอะ
ห่วงลูกกับแม่ คือตอนนี้มันที่บ้านมัน เหมือนแม่เอาที่ไปเข้า
จำนอง
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เขาจะมายึดบ้านแล้วแบบ หนูมาอยู่ที่เนี่ยจะ7-8เดือนแม่ไม่เคยมาเยี่ยมเพราะว่าหนูไม่ให้แม่มา
ทำไมอะ
มันเปลืองเงินน่ะค่ะเก็บไว้ให้เขาใช้กับลูกดีกว่า
อ๋อ ยอมโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ในนี้คนเดียว
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็เพิ่งได้เยี่ยม LINE กับแม่
ได้อะไรนะ
เยี่ยม LINE อะค่ะ
เยี่ยมไลน์เป็นยังไงบ้างได้คุยกับคุณแม่ไปแล้ว
ร้องไห้อย่างเดียวคิดถึงลูก
มีโอกาสได้เห็นหน้าลูก บ้างไหม
ก็ครั้งล่าสุดได้เยี่ยม LINE ก็แม่ไปโรงเรียนให้ได้คุยกับลูก
อืม
ลูกก็พูดว่าประมาณว่า แม่ทำงานเสร็จหรือยัง
อ๋อ
เมื่อไหร่จะกลับอะไร
เพราะเราฝากยายบอกลูกว่า
ใช่
แม่มาทำงาน
ใช่
อืม แล้วเรามีโอกาสตอบลูกว่ายังไงบ้าง
บอกว่าตอนนี้แม่ยังทำงานไม่เสร็จ ถ้าทำเสร็จแล้วแม่จะรีบกลับไป
รู้สึกยังไงบ้างตอนที่ตอบลูกไปแบบนั้น
หดหู่เลยสงสารลูก
คิดว่าอะไรที่ทำให้เราต้องมาอยู่ข้างในนี้
ความหลงผิด แล้วก็ความจนด้วย
ณตอนนั้นก่อนที่จะ ยอมไปเปิดบัญชีม้า ยอมที่จะทำผิดคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
คิดแค่ว่าอยากให้ลูก ได้มี เงินใช้ ไม่อยากให้ลูกอด อย่างพวกหนูอดได้แต่ว่าไม่อยากให้ลูกอด
ถ้าย้อนกลับไปได้จะทำ
จะไม่ทำเลย
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า